เดี๋ยวนี้เขาซื้อรถกันแบบไม่ดูหน้ารถละเราดมกลิ่นข้างในก่อนว่าเจ้าของเดิมเป็นไง <laughs> มาถูกเวลามากบอกเลย ไม่รู้จะหาสภาพแบบนี้ของแบบนี้จากไหนแล้วครับ มือสองเนี่ย เขาแต่งมาให้พร้อมแล้วด้วยมี roll bar มีกันชนท้าย
รถเดิมที่นี่เลยใช่ไหม
รถที่นี่เลยครับ ไปลองขับดูได้นะครับ แต่ขับแล้วต้องซื้อ <laughs> บอกเลยนะว่า rare item แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับหาเปิดเต็นท์มาตั้งนานไม่เคยจะมีคนเอาขับ 4 ปีใหม่ไม่น้อยขนาดนี้มาขายนะ ได้ไปโคตรโชคดีแน่นอน มา เดี๋ยวผมสอนดูรถฝาหน้าเนี่ยไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าติดโช้คมามันถอดอยู่แล้วนะ ตรงนี้ถอด แต่ว่าเวลาผมดูผมก็จะดูตั้งแต่แก้มครับ สังเกตดูว่าอันที่ถอดเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่มีก็แปลว่ายังไม่ถอดเราก็มาต่อเลยนี่มีไหมไม่มีเราก็มาต่อครับ ต่อไปทีละชิ้นเลยครับ ทีละน็อตน็อตทุกตัวครับ ดูไปเรื่อย เนี่ยครับน็อตรถทุกชิ้นมีอะไรหมด เนี่ยครับไม่มีรอยถอดเลย เนียนกิ๊บหมดเลย ส่วนกระบะด้านหลังนี่ผมให้คุณพ่อดูตรงนี้พอสังเกตความคมของเขาแล้วก็จริงๆแล้วเทคนิคที่ผมใช้คือการใช้นิ้วลูบพ่อลองลูบดูมันจะลื่น
ถ้าลื่นนี้ไม่
ใช่ แล้วก็ด้านท้ายเลยเราดูซ้ายขวาก่อน แล้วก็ถ้ามันชนจริงเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเส้น sealer นะครับเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ถ้ารถชนมาทำสีเขาเคาะใหม่ไอ้เส้นนี้จะหายเพราะสีเขาจะโป๊ทับไป ดูที่ประตูได้เลยครับ พ่อดูน็อตเองเลย รู้สึกว่ามันมีรอยแกะไหม อันนี้อยู่เท่าไหร่นะพี่วัน
579,000
ลดได้เท่าไหร่แล้ว <laughs> คำนี้น่ากลัวมากเลย
สักสี่นี่ได้ไหม
โอ้หมายถึงว่าอะไรสี่ครับ
400,000
ไม่ได้400,000ผมยังซื้อเข้าไม่ได้เลย ราคารถ570,000คุณพ่อต่อมาเหลือ400,000เอางี้พ่อไปลองขับกันก่อน เป็นไงครับแม่
แม่ก็ขอให้ลบ
ได้ หน่อยนึงนะหน่อยนึง
หน่อยหนึ่งนิดนึง
สัก200
ไม่ใช่ ลบครึ่งเลย
ลบครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่นี่ก็คือสภาพที่เขามาให้ผมเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มีแค่ปัดฝุ่นนิดหน่อย